วางลงไปแล้วก็รูดขึ้นมา นี่ครับ ได้แบบนี้ครับนะ เอาละครับ บาลานซ์แตะสองตะขอครับผมแล้วนะ แต่ว่าอยากเล่นบาลานซ์ครับเฮ้ย เฮ้ย หนักหนักหนักตกใจตกใจโอ้โห ไม่วัดหรอกปลาน้อยอย่างนี้ วัดหน่อย ขึ้นขึ้นขึ้น กดเลย เฮ้ย โอ้ โห ต้องวัดแล้วล่ะถ้าขนาดนี้ต้องวัดแล้วล่ะ ตื้อๆครับตื้อๆครับนะ ตื้อๆครับนะอุ้ยอุ้ย เอาละครับนั่นนะครับเดินทางมาถึงหมายแล้วครับ นี่เลยครับเดี๋ยวสำรวจหมายกันครับ น่าจะเป็นหน้านี้นะครับตรงที่เราจะลง นี่ครับ แต่วันนี้ลมแรงอีกแล้วครับ มาคลองนี้ทีไรลมแรงทุกทีเลยครับนะ นี่เลยครับน่าจะมุมนี้ครับถึงจะได้หันหลังให้แดดนะครับเดี๋ยวจะลงตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่เลยครับหน้าไม้สวยๆครับวันนี้ เอาละครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ NAVA CHANNEL นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม สำหรับหมายที่เรามาวันนี้นะครับ ก็คือ คลองใหม่นะครับ ชื่อชื่อคลองว่าคลองใหม่นะครับ ก็เป็น คลิปที่สามแล้วนะครับที่มาคลองนี้นะครับสำหรับจุดนี้เอ่อจุดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เรานั่งครั้งก่อนนะครับเรานั่งครั้งก่อนอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเอง <laughs> นะครับ ก็เถิบมานิดนึงให้มันอยู่ตรงข้ามกับต้นตาลพอดีนะครับ มันเป็นที่โล่งครับ จะได้ใช้ต้นตาลบังลมได้ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับนะลมแรงครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสอง สี่สิบแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้เริ่มตกเลยครับ จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็มัวแต่นู่นนี่นั่นอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์สักนิดนะครับ วันนี้ตกกัน ที่ระยะ สี่จุดห้า นะครับผมสำหรับคันที่ใช้นะครับ วันนี้ก็เป็นคัน ทูแพ็คบ้องไผ่นะครับ รุ่นบ้องไผ่นะครับ จากร้าน Slayer Fishing นะครับผม สายที่ใช้ครับ เป็นสายตรา King นะครับ สายเมนเบอร์ สองจุดห้า ชิ่งหน้าเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วนตะขอก็เป็นเบ็ดทรงจินุครับผมเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ จากร้าน Slayer Fishing เหมือนกันนะครับผม ส่วนเหยื่อที่เราใช้วันนี้ครับ ก็เป็นเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงนะครับ เหยื่อตกปลาบันโจนะครับนะฮะ แล้วก็ใช้กับเหยื่อรูดนะครับ เหยื่อกลูเตนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมนะครับนะว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มารูดเหยื่อกันนะครับผม วางลงไปแล้วก็รูดขึ้นมา นี่ครับ ได้แบบนี้ครับนะ แล้วก็บีบเหยื่อหุ้มเข้าไปครับ นิดนึง เน้นฝุ่นฝุ่นฟุ้งฟุ้งครับวันนี้ เรียบร้อยครับ เอาละครับ บาลานซ์แตะสองตะขอครับผมแล้วนะ พร้อมแล้วครับ ไม้แรก ไปกันเลยครับ โอ้ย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 ทอยบอแม่นอีกแล้ว ทอยต้านลมครับ ไม้แรกครับนะ นี่ เฮ้ย เอาละครับ ไม้แรกครับผม แก้มช้ำครับนะเหยื่อตกแล้วตอดเลยครับนะอู้ สุดยอดครับ เอาละครับ วันนี้ครับมาลุ้นครับนะว่ามันจะหมานไหมนะครับ แต่ไม้แรกก็มีแต้มแล้วครับนะน่าจะหมานครับ มันหมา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 น ครับไปกันต่อครับ โอ้ยถอยไกลแท้ ถอยล้ำหน้าถอยล้ำหน้า ตั้งไว้ประมาณหกข้อสีนะครับนะแต่ทุ่นผมคุ้นข้อถี่มากเลยนะครับ ตกที่สามสี่ข้อสีนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงเหมือนกันครับ สำหรับไม้นี้นะครับเรามาตอนนั้นประมาณคลิปที่ อี พี ที่แปดสิบสองหรือไงนี่แหละครับแปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับเรานั่งอยู่ตรงโค้งนู้น ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่หนาวแล้วก็ลมแรงมากๆนะครับ ก็ตกแบบไม้ตายครับวันนั้น ทุ่นนี้แทบจะยืนไม่อยู่เลยนะครับเพราะว่าลมแรงมากครับ งานเข้าอีกแล้วถอยมาตกตรงนี้มันเป็นเงาขาวๆเงาใบตาลอยู่ข้างหน้าครับนะอาจจะเห็น ข้อสีทุ่นไม่ชัดนะครับเพราะว่าแดดส่องทุ่นเลยครับเราหันหลังให้แดดนะครับ แล้วแดดจ้ามากเลยครับ ที่แรกคิดว่าเลือกจุดที่ จะมี คึมๆดำๆอยู่ตรงหน้าพอให้ เห็นทุ่นชัดสักหน่อยครับ ที่ไหนได้ครับโดนเงาใบตาลครับ มีจังหวะลมนิ่งอย่างนี้ก็ดีหน่อยครับ ที่นี่อยู่ใกล้ภูเขาครับแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอพัฒนานิคมครับเขาพญาเดินธงครับนะ ลมลงมาจากภูเขาครับ เมื่อกี้ถอนเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ถอนนะครับ เหยื่อหมดแล้วเหลือนิดๆครับติด ตะขอเบ็ดครับ เหยื่อหมดแล้ว หุย <laughs> โอ้ เหยื่อหมานครับ ดูครับนะ ลูกปลาสร้อยครับปลาสร้อยหัวแข็งครับมีน้ามาคอมเมนต์บอกชื่อแล้วครับ โอ้ยลูกมันครับ เกี่ยวเหงือกมาโอ้ตัวกระป้อยเดียว ให้นานาได้ดูก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้เดียวก็มา ว่ายมาโฉบเหยื่อครับ จะยกขึ้นมาเสียบเหยื่อใหม่นะครับเกี่ยวเข้าที่ใต้คางพอดีครับนะปล่อยนะครับ เอาไปลูกไปเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ปล่อยครับ สำหรับแถวนี้ก็เป็น ฟาร์มนะครับฟาร์มวัวนมนะครับนะเป็นบ้านสวนนะฟาร์มวัวนม ตรงข้ามเราก็เป็นตรงข้ามคอกวัวนะครับอาจจะเรียกว่าหมายคอกวัวต้นตาลก็ได้ครับ หรือต้นตาลคอกวัวก็ได้นะครับหมายนี้ <laughs> หือหือหือ อือ <laughs> ดูอาการแล้วน่าจะปวดแขนนะแบบนี้ <laughs> พวกปลาน้อยฝูงปลาน้อยแน่เลยครับนะ ต่อจะยุกยิกยุกยิกแบบนี้แต่วัดว่าวครับ ถอยไปตกตรงสีขาวอีกแล้ว <laughs> โอ้ปลาขยงครับนะ โอ้ ดูดทุ่นไหลลงจวดไปเลยครับ ปลาขยงน้อยครับโอ้ตัวกระป้อยเดียว โอ้ ดูดซะตกใจหมดเลย ปลาขยงครับแยงน้อย ปล่อยนะมันนะ ต่อครับ ถอยสวนลม โอ้ถอยลำหน้าไปไกลได้ละไม้นี้ โอ้ลมแท้ ทีแรกเขาว่าจะตกไม้ตายแล้วครับ แต่ว่าอยากเล่นบาลานซ์ครับเฮ้ย เฮ้ย หนักหนักหนักตกใจตกใจโอ้โห โอ้ ซุปเปอร์ด็อกเตอร์ โอ้โห นี่ครับนะป๊อด บลักกักเลยครับปลาหมอตัวนี้ครับนะ โอ้โหดูครับเทียบกับมือครับ ยาวเป็นคืบเลยครับปลาหมอโอ้โหตัวใหญ่มาก เก็บก่อนครับ โอ้โหเต็มกำเลยครับ ซุปเปอร์ด็อกเตอร์เลย ตัวใหญ่มากครับปลาหมอตัวนี้ครับนะโอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่เก็บเก็บเก็บอือมัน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  โอ้อยู่กลางทุ่งนาขนาดนี้ยังมีรถขายส้มวิ่งมาครับ ส้มมาขายให้บ้านสวนครับ ขึ้นขึ้นขึ้น กดเลย เฮ้ย อู้ติดต่อเหรอ อู้ติดต่อครับนะ อู้มีตออยู่ข้างหน้าเราเหรอครับ อุ้ยตอนเช็คตั้งทุ่นไม่เจอตอนะ อู้กินแล้วเข้าติดตอเลยครับโอ้ต้องดึงขาดแล้วครับนะ โหเสียดายดิ โอ้ หมายแตกเลยครับทีนี้ โอ้ต้องดึงแล้วครับนะ โอ้ มันพุ่งเข้าไปเกี่ยวกิ่งไม้ครับ โอ้ไม่น่าจะมีกิ่งไม้นะ ก็ทีแรกตอนตั้งทุ่นเช็คทุ่นไม่เห็นจะมีกิ่งไม้เลยครับ โอ้ทุ่นไหลด้วยครับเมื่อกี้ ดึงขาดเลยครับ ขอขาดแน่ โอ้ขอขาดเลยครับ ขาดทั้งสองตะขอเลยครับนะ ไม่คิดว่าจะมีตอนะ ก็ตอนตั้งทุ่น ตอนนั้นอะตอมันอยู่ตรงนู้น โอ้ขาดเลยดึงขาดไปแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายแป๊บหนึ่งครับนะโอ้ เซ็งเลย เปลี่ยนตะขอแล้วครับนะ มีเหยื่อใหม่แล้วครับ อาจจะเปลืองตะขอหน่อยครับวันนี้ <laughs> ไปกันต่อครับ เบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยเอา โอ้น่าจะตอใหญ่พอสมควรแล้วครับตึกแล้ว ดึงไม่ขึ้นเลยครับ น่าจะปลาน้อยมาลุมเลยครับตั้งแต่เหยื่อตกแล้วเมื่อกี้ นี่ แก้มช้ำครับ กินตอกจึ๊กเลยครับ อืม อย่าอย่าอย่า แก้มช้ำครับนะเก็บปลาแก้มช้ำไปก่อนครับ ไหลจมไปเลยครับ แก้มช้ำอีกแล้วครับนะ ใครมาตกปลาหมายนี้ครับมีทั้ง ไอติมนะครับมีของกินวิ่งขายด้วยนะครับนะ โอ้ยถอยสวนลมตกใกล้เกินครับ ฝูงปลาน้อยมันกระโดดเลยครับ <laughs> โอ้ ปลาตะเพียนน้อยครับ ลองเปลี่ยนยี่ห้อดูบ้างครับ โดนปลาแก้มช้ำกับปลาสร้อยน้อยครับ โดนปลาตะเพียนตัวแรกเก็บไว้ก่อน โอ้ โห ต้องวัดแล้วล่ะถ้าขนาดนี้ต้องวัดแล้วล่ะ ตื้อๆครับตื้อๆครับนะฮะตื้อๆครับนะอุ้ยอุ้ย ตื้อๆครับนะอุ้ยอุ้ย ไม่ทิ้ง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  โอ้ขาด โอ้กาดจะไม่ทิ้งเซฟ โอ้มันติดด้านข้างครับนะ โอ้ตะขอ ตะขอบนขาดไปเลย โอ้ยี่สก ยี่สกมาเฉย โอ้ดูครับนะ เหลือแต่เกล็ดครับ คือมันพุ่งแล้วผมกะจะตั้งคันสู้คิดว่าจะตั้งคันได้ครับ ตั้งคันไม่ได้ โอ้ยอีกแล้วครับ โอ้ยฝีมือตก โอ้ยฝีมือแย่แท้ทำไมไม่ทิ้งตั้งแต่แรกกลัวมันเข้าต่อ โอ้ไซส์ดีด้วยนะครับเนี่ย ขาดครับสะบัดขาดไปเลยครับนะดูครับ <laughs> โอ้ได้มาแต่เกล็ดครับ โอ้ยตอดเล่นตอนที่แรกคิดว่าปลาน้อยครับผมก็ไม่วัดสักทีครับ ทุ่นยุกยิกยุกยิกอยู่ครับผมก็ไม่วัดสักทีนะครับนะโอ้ได้มาแต่เกล็ดครับ อ๋อ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็รู้ว่าปลาเข้าครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> ตกตะขอเดียวซะบ่ โหลากฟูดฟูดเลยครับเมื่อกี้ ตะขอหมดแล้วทีนี้เปลี่ยนมาใช้ เบ็ดเรืองแสงนะครับ เอาละครับนะครับเปลี่ยนตะขอแล้วครับเป็น เบ็ดเรืองแสงเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ไปกันต่อเลยครับ โอ้เสียดายครับเมื่อกี้ ตะขอหนึ่งขาดไปกับปากเลยนะครับ ตะขอหนึ่งติด เกล็ดมาครับ ไม่ทิ้งตั้งตั้งแต่จังหวะที่แรกคิดว่าจะสู้ได้นะครับ <laughs> ลีลาเกินไปครับโอ้ คิดว่าจะเอาอยู่นะเมื่อกี้เอาไม่อยู่ครับ ไหนทุ่นตอน อยู่ตั้งนานนะเมื่อกี้ไม่วัดหรอกปลาน้อยอย่างนี้ วัดหน่อย นี่ครับ เก็บปลาแก้มช้ำครับ โอ้ ตัวสวยๆ เมื่อกี้เสียดายปลายี่สกเด้ เก็บแก้มช้ำอยู่นะครับนะ โอ้ทอยส่วนลมมันทอยยากนะ ไปต่อครับ โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรลงยังวัดไม่โดนนะ ถอยปีซ้ายปีขวาอยู่แล้วนะ หูหูหู อืมถอนอย่างนี้ มาแล้วเกี่ยวตัวมาเลย <laughs> ปลาน้อยมันเข้ามาลุมเหยื่อเราครับนะโอ้ลูกปลาสร้อย ขอโทษนะลูกเกี่ยวท้องมา ปลาน้อยตอดถ้าไม่อยากจะวัดกันนะ เนี่ยครับ ปลาน้อยตอด ปล่อยให้มันตอดเล่นไปแล้ว ถอน นี่ครับปลาแก้มช้ำกันนะ ตอดเล่นอยู่นี่ โอ้ยสวนลม ตกสกไกลเลย มันสูงกว่าระยะที่ตั้งนะครับทอยตกใกล้ครับไม้นี้ ถอนเลยระยะดูครับโอ้ นี่ครับนะ ปลาน้อยไซส์นี้ครับมันเข้ามาลุมเบ็ดเราครับโอ้ โหถอยไกลก็ไกลเกินใกล้ก็ใกล้เกิน ก็เอาละครับนาครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เราก็ลงประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสองสี่สิบก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงเต็มๆนะครับนะ สำหรับวันนี้ ครับบาลานซ์แตะสองตะขอนะครับ แบบหันหน้าสู้ลมเลยครับ ก็ทีแรกก็เป็นพวกปลาน้อยนะครับ ตลอดแทบจะตลอดทั้งสองชั่วโมงเลยนะครับ ลงไปนี่ต่อทุกไม้เลยครับ เป็นพวกปลาน้อยครับนะ แต่ว่าก็มี โดนตึงๆอยู่ไม้หนึ่งที่ ทุ่นจมปุ๊บแล้วเราก็วัดแล้วก็ติดกิ่งไม้น่าจะ น่าจะเป็นกาบพวกต้นตาลนี่แหละครับ แล้วก็ผมก็ดึงขาดไปเลยครับ <laughs> แล้วก็มีอีกพักหนึ่งก็มาโดนยี่สกตัวหนึ่งครับ ที่เหลือแต่เกล็ดนะครับ น่าจะกินตะขอสั้นติดไปกับปากครับ คือขาดไป แล้วก็เหลือแต่เกล็ดติดมากับตะขอยาวนะครับ ก็สำหรับไม้นี้นี่คือขนาดเรามาครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับสำหรับไม้นี้ก็ยังโดนยี่สกทุกครั้งเลยนะครับนะ แต่ว่า ได้ตัวไปครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่งคือขาด ครั้งนี้ก็ขาดอีกครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะกลับมาอีกแน่นอนครับสำหรับไม้นี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่เดินทางสะดวกครับนะนะเอารถยนต์มาก็ได้รถมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับ ก็เอาละครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับนะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ <laughs> ส่งงานหน้าๆก่อนครับ มาดูผลงานของเราวันนี้สิครับ แมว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  ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ปลาแก้มช้ำครับ แล้วก็มีปลาหมอครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> ตรงนั้นก็ขาดกันหลุดไปครับ ปล่อยนะครับนะ ไม่เอากลับสักตัวครับ <laughs> นี่ครับผม มากินครับ แต่ไม่ได้ตัวครับ <laughs> กินขาดโอ้เสียดายครับ มือไม่หมานเนี่ยวันนี้ <laughs> ก็เอาละครับนะครับผมก็สำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม อ้าวเก็บของเก็บของ